สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ยุ้ยหงพาเพื่อนๆมาเบิ่งครับผม ปูนาเนาะครับเนาะ ปูนาครับผม ยุ้ยหงไปใส่ตุ่มได้มาเนาะครับเนาะ วันนี้จะพาเพื่อนๆดองปูครับเพื่อนๆครับ ดองปูนาเนาะครับเนาะ ดองปูนาไว้กิน ไว้กินโดนเนาะครับเนาะ การดองปูเฮาก็จะดองไว้ 2 คืนครับเพื่อนๆครับ ดองใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ผงปรุงรสจักหน่อยเนาะครับเนาะ ดองแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ ดองไว้ 2 คืนครับ 2 คืนนี่ มันปูเนื้อปูนี่มันจะแข็งพอดีครับเพื่อนๆครับ แข็งพอดีแล้วก็เฮาก็เก็บไปใส่ในตู้เย็นไว้ครับ หลังจากที่ดองไว้ 2 คืนเนาะครับเนาะ เฮาก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นไว้กินได้นาน เวลาเฮาจะเอามาใส่ตำมะละกอหยังเสร็จเนาะครับเนาะ เฮาก็ค่อยเอาออกมาใส่เนาะครับเนาะ หรือบ่ซั้นก็เพื่อนๆท่านอยากกิน เพื่อนๆคนใดอยากกินแบบบ่ดิบเนาะครับ เฮาก็สามารถเอามาปิ้ง เอามาย่างกินได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวยุ้ยหงพาทำครับเพื่อนๆครับ ไป อันดับแรกครับเพื่อนๆครับ เฮาล้างปูก่อนครับเพื่อนๆ ล้างปูนะครับเนาะ ล้างปูก่อนครับ ปูนา เอา <laughs> เดี๋ยว บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเราค่อยล้างแล้วก็เก็บใส่ถังก่อนนะครับเนาะ เก็บใส่ถังก่อน ครับ คันเราคิดว่ายังบ่ทันสะอาด เราก็อีกสักน้ำหนึ่งครับเพื่อนๆครับ ล้างให้สะอาด ดองแบบบ้านๆเลยเนาะครับเนาะ เฮ็ดง่ายๆ ครับ ต่อไปนะครับเนาะ เราจะน็อกน้ำแข็งครับเพื่อนๆครับ น็อกน้ำแข็ง ครับ ต่อไปครับเพื่อนๆครับ เราก็จะน็อกปูก่อนเนาะครับเนาะ น็อกปูก่อนครับ เราก็สิมาเฮ็ดน้ำดองเนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็สิเฮ็ดน้ำดอง น้ำปลาครับเพื่อน แบบบ้านๆเนาะครับเนาะดองง่ายๆเนาะครับเนาะ อุปกรณ์ของเราเนาะครับเนาะก็บ่หลายอย่างครับเพื่อนๆครับน้ำปลาครับเพื่อนๆครับ น้ำปลายี่ห้อใดก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าคันเราใช้ยี่ห้อที่มันหอมๆเนาะครับเนาะมันก็สิแซ่บเนาะครับเนาะยี่ห้อหาอันใดได้ก็เอาอันนั้นเลยแหละครับเพื่อนๆครับมีกระเทียมครับเพื่อนๆครับ กระเทียมเนาะครับเนาะกระเทียมแล้วก็ ผงปรุงรส ผงปรุงรสจักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับอันดับแรกครับ น้ำปลาครับเพื่อนๆครับ น้ำปลา ประมาณขวดหนึ่งครับ เพื่อนอยากครับ น้ำปลาเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปนะครับ ปูกระหลายอยู่ด้วยครับแต่ว่า บ่เป็นหยังครับอยู่คงจะใส่ในถุงเนาะครับเนาะ ดองใส่ในถุงค่อยสิแบบว่า ทั่วถึงเนาะครับเนาะ ผงปรุงรสครับใส่ประมาณช้อนหนึ่งครับ เดี๋ยว ยี่หงตวงใส่ช้อน ช้อนแกงนะครับเนาะ คนครับเพื่อนๆ ต่อไปก็กระเทียมครับเพื่อนๆครับกระเทียม กระเทียมกระเทียม เราก็จะ ทุบก่อนเนาะครับเนาะ ใส่ถุงนี่แหละครับ กระเทียมนี่ก็ จะช่วยให้อีปูดองเราก็หอมเนาะครับเนาะ หลักๆเลยครับเฮ็ดให้ปูหอม ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นเราก็คนกับมันให้ ผงปรุงรสเราละลายเนาะครับเนาะ จั่งใดแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ เนาะครับเนาะ ที่ติดตามรับชมคลิปของยุ้ยหงมาด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงก็ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับเพื่อนๆ ครับ มีเวลายุ้ยหงก็สิเข้าไปทักทาย เข้าไปเติมกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทุกๆ คนเนาะครับเนาะ คลิปของยุ้ยหงก็ธรรมดาครับ <laughs> หลากหลายเนาะครับเนาะ คอนเทนต์บ่ได้แบบว่าเจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะครับเนาะ การใช้ชีวิต การดำรงชีวิตเนาะครับเนาะ หาอยากหากินเนาะครับเนาะ <coughs> ทำมาหากินครับเพื่อนๆ ครับ บางครั้งนี่แบบเฮาฮู้อิหยังเฮาก็อยากบอกต่อเพื่อนๆ เนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใด แต่ว่าเพื่อนๆ บางคนอาจจะฮู้แล้วล่ะ แล้วก็ แต่ว่าบางคนเขาอาจจะบ่รู้เนาะครับเนาะ เทคนิคการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะครับเนาะ แบบบ้านๆ เนาะครับเนาะ บางครั้งนี่เฮาสิเฮ็ดคลิปที่แบบว่าเฮ็ดขนมเฮ็ดหยังซี้ครับ เพื่อนๆ ก็ถามกันเข้ามาหลาย จักขีดจั่งซี้นะครับ ยุ้ยหงก็ประมาณเอาเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงเฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะครับเนาะ เพื่อนๆ ก็คงสิสงสัยกัน <laughs> บางครั้งก็ใส่ถ้วยตวงแหน่ ใส่อันนี้ตวงแหน่เนาะครับเนาะ ยุ้ยหงก็เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดแบบบ้านๆ นะครับ บ่ได้เอาหยังมาวัด บ่ได้เอาแนวตวงมาตวงให้มันเป็นแบบมาตรฐานเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดพอกินได้ครับเพื่อนๆ ครับ เฮาเฮ็ดพอกินได้แล้วก็เฮาก็อยากบอกต่อเพื่อนๆ จั่งซี้เนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม มันมีสิ่งผิดพลาด การทำยูทูบคือกันเนาะครับเนาะ บางครั้งนี่เฮาก็คิดอยู่เด้ เฮาสิเฮ็ดอิหยังดีเนาะ บางครั้งก็ย้านมันไร้สาระจั่งซี้นะครับเนาะ บางครั้งก็อยากเฮ็ดให้มันสนุกสนานเนาะครับเนาะ บางครั้งก็อยากเฮ็ดให้มันสนุกสนาน สู้ๆ ครับเพื่อนๆ ครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทุกๆ คนเนาะครับเนาะ ที่กำลังลำบากแล้วก็ประสบอุทกภัยกันในขณะนี้เนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ครับเพื่อนๆ ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ เดี๋ยวเฮาเอาปูใส่เลยครับบัดนี้ครับ ปูใส่เลย ปูที่เฮาน็อกไว้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งก่อนเป็นจั่งใด มันน่าจะเหนียวๆ แล้วล่ะครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ครับ นี่ เดี๋ยวยุ้ยหงเอาใส่ เก็บใส่เนาะครับเนาะ เก็บใส่ทีละโตก็ได้ ใส่เลยครับเพื่อนๆ ปกติแล้วนี่ ปูเนี่ยเนาะครับเนาะ ปูแม่นะครับ นี่ มันจะเยอะเนาะครับเนาะ เฮาจะดองไว้ 2 คืนครับเพื่อนๆ ครับ ดองไว้ 2 คืน เนื้อปู เนื้อปู มันปูเนาะครับเนาะมันสิแข็งได้เวลาได้แข็งพอดีครับเพื่อนๆครับ ถ้าเฮาดองเกินไป3มื้อ4มื้อ5มื้อไปโดยที่เฮาบ่เอาออกจากน้ำดองเนี่ยเนาะครับเนาะ2มื้อเฮาต้องเอาออกจากน้ำดองครับเพื่อนๆแล้วก็ไปเก็บใส่ในตู้เย็นถ้าเฮาบ่เอาออก เนื้อปูเนาะครับเนาะเนื้อปูมันปูเนี่ยมันสิเป็นน้ำหมดเลยครับ มันสิเป็นน้ำมันสิฟาวไปหมดเลยครับถ้าเฮาบ่เอาออกเด้อครับ เพราะฉะนั้นดอง2มื้อ เฮาต้องเอาปูออกจากน้ำดองแล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นเก็บไว้ได้กินนานเนาะครับเนาะเฮาอยากกินสุกเฮาก็เอาออกมาปิ้งครับปิ้ง เอาข้าวเหนียวจ้ำเนี่ยโอ้แซ่บจังซี่แหละครับเพื่อนๆครับ หลักการดองบ่ได้มีหยังมากมายครับเพื่อนๆครับดองบ้านๆเนาะอยู่หงก็เฮ็ดแบบบ้านๆเนี่ยปูแมงเสียครับ มันสิหลาย2มื้อเฮาก็ต้องเอาออกจากน้ำดองเนาะครับเนาะ เนื้อปูมันก็จะพอดีครับเพื่อนๆครับถ้าเฮาดองเกินไป4มื้อ5มื้อแบบแช่ไว้ในน้ำดองนี่ เนื้อปูมันก็สิเป็นน้ำเวลาเฮากินมันก็สิฟาวไปเลยเนาะครับเนาะฟาวไปเลย คลิปนี้อยู่หง เฮ็ดแบบบ้านๆให้เบิ่งนะครับเนาะ ที่จริงเราต้องน็อกไว้ โดนกันนิดหน่อย รู้สึกว่า <laughs> น้ำจะบ่ท่วมแต่ว่า บ่มีปัญหาครับเดี๋ยวอยู่หงเอาใส่ในถุงนะครับเนาะ โอเคครับเพื่อนๆครับ บ่ยากครับเพื่อนๆครับ อยู่หงพาเฮ็ดแบบบ้านๆเลยเนาะครับเนาะเราจะดองไว้2คืนครับเพื่อนๆครับสังเกตว่าน้ำบ่ท่วมแม่นบ่ครับ บ่ยากครับนี่อยู่หงใส่ถุงครับ ใส่ถุงถุงนี้ต้องเหนียวๆแน่จังน้อยนะครับเนาะ ใส่ถุง ใส่หม้อนะครับเนาะ หลังจากนั้น เนี่ยครับ น้ำดองมันหน่อยนะครับเฮาก็ เอาอากาศออกครับเพื่อนๆครับ การดองปูบางคนหากระปุกมาใส่จังซี่เนาะครับเนาะ แต่ว่ากะอยู่ของ สูตรนี้น่าจะดีกว่า รัดยางครับเพื่อนๆครับ ถุงหัวเฮาก็ค่อยซ่อนเอาเนาะครับเนาะ เฮาจะดองไว้2คืนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยุ้ยหงไปเอาถุงมาซ่อนก่อนเนาะครับเนาะ ครับ ถุงนะครับเนาะ เมื่อกี้นี่มันกะรั่วจักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่า <laughs> เอากระเทียมใส่ถุงแล้วก็ไปทุบเนาะครับเนาะ เฮาก็ซ่อนครับเพื่อนๆครับ ซ่อน ครับเพื่อนๆ แล้วเฮาค่อยเอาไปใส่กระปุกเนาะครับเนาะ ซ่อนแล้วก็มัดครับเพื่อนๆ นี่ลมบอก ดองไว้ 2 คืนครับเพื่อนๆครับ จั่งใดแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของยุ้ยหงเนาะครับเนาะ ด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆครับ ถ้ามีประโยชน์แล้วก็อย่าลืมครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยุ้ยหงแน่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ